You came into my life just like another season. Life more than just a time, just like another season. You came into my life just like another season. Life more than just a time, just like another season.
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Lorion เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Lorion ของผมเองนะ ก็มารีวิวสกินใหม่ด้วยนะครับวันนี้นะครับLord Ivory นะครับ ก็เป็นสกินระดับ legend นะครับ มาคู่กับ Lord Imoni นะครับ โอเค โอ้โหโดนต่อยไปไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ก็เป็นสกินแบบแนวแบบหมากรุกนะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับช็อตนี้นะ ด้วยความที่ว่า Lorion เนี่ยมันมีสกินแบบเปลี่ยนเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ เป็นสกินใหม่ที่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้นะครับ ก็ไม่น้อยหน้าแบบสกิน limited เลยนะสกินนี้ เป็น legend ที่สวยกว่า limited ก็ว่าง่ายๆนะครับ โอเค ดูดิเป็นหมากรุกโคตรสวยเลย แล้วก็มีเสียงด้วยนะ ulti แบบตอนโยนนะครับ แล้วก็โดนนะมันจะเป็นเสียงวิวนะครับ โคตรเท่ ก็ถ้าซื้อเป็นแพ็คคู่ก็ 448 คูปองนะครับ แต่ถ้าซื้อเป็นตัวเดี่ยวๆเนี่ย 299 นะครับ โอเค ผมก็ซื้อมาสกินเดี่ยวๆนะ ซื้อมาสกินเดียวนะครับ โอเค เอาสีเดียวนะครับ เพราะว่าจะเก็บเอาไปซื้อลาวิวอีกอยู่นะ สำหรับสกิน Miracle นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไอเทมชิ้นต่อจากรองเท้ารถรองเท้ากันซีซีก็จะขึ้นเป็นทางด้านอาโกนี่เลยนะครับ โอ้โห โดนยก flicker เลย ไม่อยู่แล้วอันตรายจ้า น่ากลัวนะเนี่ย เจอกิกซี่เนี่ยเล่นยากนะครับ ด้วยความที่ว่า Lorion patch นี้มันเล่นยากอยู่แล้วนะ สกิล2เนี่ยมันไม่อมตะนะครับ เลยหลบพวกสกิลค่อนข้างยากนะครับ ก็จะโดนตอนง่ายนิดนึงนะครับ ต้องเล่นคู่กับซิปให้มากๆนะเกมนี้ โอเค ไม่มีใครนะครับ ก็เดินเดิน safe ๆหน่อยนะ เขาอาจจะดักเราได้นะครับ เย่ช่วยป่าเราฟาร์มไปก่อน ลิงยังไง ลิงก็อยู่ในบ้านนะไม่ออกมาเลย โอเคช่วยฟาร์มไปครับ คิกซี่ไม่ดักว่ะนึกว่าคิกซี่จะอยู่นะครับ โอเค ตีไป เฮ้ย บนจังหวะนี้ ต้องบวกแล้ว ไงให้รอให้ซิปเขาเปิดก่อนนะครับ เราก็ไม่กล้าเปิดเหมือนกันนะ เอ้า ไม่มี ulti นึกว่าจะกิ้ง พระเจ้าจอร์จจังหวะนี้จับยกสวย ได้ทูเลนครับ ยังไง ได้หมดหรือเปล่าสวย โอเคครับ ถือว่าทำได้ดีนะช็อตนี้นะ โอเค ตีไป เอาหรือเปล่า เอ้ย คิกซี่ มันจะเกินไปแล้วว่ะ ช็อต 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 ตายไป เอ้า ดาร์กโดนลาด โคตรแย่ เดี๋ยวขึ้นไปกดดันลิงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเบฟแทน offlane นะครับ โอเค สวยงามครับ อาโกนี่ก็เป็นไอเทมอีกไอเทมหนึ่งที่แก้ตัวล้วงค่อนข้างดีนะครับ เป็นตัวแบบ แก้ตัวที่แบบใช้ damage กายภาพโจมตีเรานะ ลิงมันก็แพ้อาโกนี่นะครับ เพราะว่าอาโกนี่มันบวกเกาะด้วยนะครับทุกคน แล้วก็บวกลด cooldown นะ ออกมาก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ เพราะว่า patch นี้เนี่ย skill 2ของโรลิออนเนี่ยจะนับตามจำนวน cooldown นะครับ ยิ่ง cooldown เราเยอะเนี่ยยิ่งรีไวนะครับสำหรับ skill 2นะ ก็จะส่งผลให้โรลิออนเราเนี่ยโดดได้รัวๆนะครับ โอเค ได้อาโกนี่แล้ว มีคนมากันวะ ยังไงช็อตช็อตช็อตไปโดน เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้านไกอา standard เลยนะ เพราะว่าเจอเป็นทางด้าน mage 2เลยนะ ตามจริงก็ควรออกทอยแหละ แต่อยากได้ไกอานะครับ เพื่อเอามารีเลือดนะครับ เจอทางด้านคิกซี่กับทูเลนเลยนะ แบบ damage แรงเวอร์ๆเลยนะ โอเค สกอร์ 102 ครับ นี่ไงช็อตไป พยายามอย่าเอาตัวไปแลกกับคิกซี่นะครับ ตัวมัน damage แรงนะครับ แรงมากๆด้วยนะครับ ยังไง นี่ไงช็อต เอาเป้า นี่ อ้อยมาวะ เอามังกรได้นะเพื่อน โอ้ย จะยัดเลยเหรอ ฟิกเกอร์ ลูกบอล กดแช่หลบไปหนึ่งทีครับ จังหวะนี้ได้สุด เอาด้วย โอเค ตายครับ ถือว่าแลกคิกซี่มาได้นะครับ ช็อตเมื่อกี้นะ ก็มาต่อกันเลยครับ เย่ ช็อตถ้าเอาช็อตทางไกลเนี่ยมันก็จะช็อตไม่แรงมากนะครับ patch นี้นะ แต่ก็พอโซนๆได้นะครับ พอทำให้เขากลัวนะ เพราะว่า สามารถ combo กับอาโกนี่เนี่ยก็พอมี damage ที่จะปิดสกอร์ได้อยู่นะครับ นี่ไง โอเค พอต่อให้เจ็บได้นะ จังหวะนี้ยังไงสวยได้อยู่ เอ้าพุ่งช็อต โอ้ติดคือ โอ้ว่าจะได้ double แล้ว ติดคือครับ โคตรแย่ ติดคือ โอเค ตีป้อมไปแล้วกัน ไม่มีใครตีใช่ไหม ให้ mage ตีก็ได้ kill ไป3ตัวแล้วนะครับ เกมนี้ โคตรตึง มันจะตึงเกินไปหรือเปล่า โอเค กดตอนกลางคืนก็จะตึงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเจอเป็นทางด้านซูพีม2คนเลยนะ นี่ไง ยกสวยครับ ยกสวย ผมก็พยายามไต่ rank ขึ้นซูพีมอยู่นะ ไม่รู้จะขึ้นทันหรือเปล่านะครับ เหลืออีก10กว่าวันมั้งจะ re rank นะ ไม่สิ เหลืออีก7วันอาทิตย์เดียวนะครับ วันที่28ก็รู้สึกว่าน่าจะ re rank แล้วก็พร้อมฮีโร่ตัวใหม่เข้านะครับ นี่ไงช็อตไป ช็อตไปเนี่ยเจ็บนะครับ เห็นไหม ก็ไม่ได้แรงมากแต่ก็แรงนะ ถ้าช็อตระยะไกลนะ นี่ไงตายไปดิ สวย flicker โยกหนึ่งที โดดช็อตอีกหนึ่งที แต่ไม่โดน จังหวะนี้เปิด ulti โอ้โห โยนไม่ทัน ulti ก็ค่อนข้างสวยนะ เป็นรูปหมากรุกนะครับ ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับ Lord Ivory นะครับ นี่ไง ช็อต ช็อต โอเค เดี๋ยวขึ้นเป็น Arctic Orb เลยนะครับ จะได้หลบตัว damage ง่ายๆหน่อยนะ เพราะว่าเจอ damage หนักๆเนี่ยโรลิออนก็ยืนยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีกัน CC แล้วนะ มันไม่มีอมตะแล้วนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะมีกัน CC นะ skill 2โรลิออนนะครับ ต้องไปเช็คอีกทีเพราะว่าไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ แต่ไม่กัน damage นะครับ แต่กัน CC มั้งครับ เท่าที่จำไม่ผิดนะ จับยกโอ้ไม่โดน จะได้กล้าโดดนะครับ โอเค ไม่อยากกลับบ้านนะ ใช้ไกอาแบบเด้งเลือดเอาดีกว่านะครับ โอเค เด้งได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าโรลิออนมันก็ดูดเลือดได้นะครับ ดูดเลือดแรงนะครับ แต่ damage เบานะ ไม่เหมือนเดิมนะ โอ้ยลิงมา โอ้โห โอ้ มันมาตอนไหนวันนี้ โอเค สวยครับ มันจะเกินไปละ ลิงอยากได้ลิงว่ะนี่ไง ช็อตโดนอยู่นะตายซะ นี่ไงโอ้ยกไม่โดน พลาดพลาดพลาด พลาดจัดเลยจังหวะนี้มีคนอยู่แถวนี้ปะ ไม่มีนะครับ รอดตัวไป โอ้โอ้ย จะบ้าตาย เอา คลิกซี่มาตอดปั๊บปั๊บปั๊บเจ็บ บอกเลยเจ็บ เนี่ยจังหวะนี้ ฟิกได้นะฟิกได้นะจังหวะนี้ flicker ยกไปหนึ่งที ยกได้แค่นั้นแหละครับ โอ้โห damage ไม่พอ damage แทบไม่มีเลยนะจริงๆ damage มัน drop ลงไปเยอะมากเลยนะครับ ถ้าออก item ไกอามาก่อน ยกแบบได้แค่ข้อเดียวอะ เน้นแบบทำ CC มากกว่านะเน้นแบบคล้ายๆ support นะ โอเค damage มันจะเป็นเรื่อยๆนะเป็น damage เรื่อยๆนะไม่ใช่แบบ damage ตุ้มทีเดียวหายนะ โอเคช็อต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 เนี่ยเห็นไหม แต่ตัวมันก็ยังเล่นได้นะครับแต่ต้องมี roam แบบ CC ดีๆนะครับ CC แน่นๆนะ ถ้าไม่งั้นเล่นยากนะครับไม่มีตัวบังให้นะเจอวีล่าก็น็อกแล้วครับ โรลิออนนะ โอเคเจอพวกเมนแรงๆเนี่ยยืนไม่ไหวครับไม่เหมือน patch ก่อนนะเนี่ยจังหวะนี้จับยกสวยนี่ไงกดแช่แข็งหลบไปหนึ่งที อ๋อกดรอ นี่ไง โอเคครับทำเลนไปครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบแท็กได้ก็แท็กนะเอาอะไรได้ก็เอานะ จะได้คุ้มๆหน่อยนะครับ ยังไงทูเรน มาฮอตเรืองแสง ผมว่าร่างสีนี้ก็เท่ดีนะ ใครชอบสีแดงก็ไปจัดได้นะครับใครชอบสีดำนะแต่ร่างแสงผมชอบมากกว่านะ เป็น skin แพ็คคู่นะครับ นี่ไงช็อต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 เจ็บบอกเลยเจ็บ โคตรแรงเดี๋ยวโดดไปเคลียร์ creep ก่อนใจเย็นเพื่อนโอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 1,800 sub แล้วนะครับก็ช่วยๆกันติดตามหน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ขอให้ถึง 10,000 sub ไวๆแต่จังหวะนี้ยังไงช็อตไม่โดน เดี๋ยวอย่าเดินเข้าไปครับอันตรายนี่เช็คไปก่อนเช็คไปก่อน เฮ้ย โดนยิง จะทำ support ฉัน นี่ไง โอ้โห โคตรแรงดูดิ ขนาดมีไกอานะเนี่ยทุกคน กิกซี่ชนโคตรแรงเลยตัวอะไรก็ไม่รู้ จะมา ยก โอ้โห ยกไม่โดน วืด ฉัน sorry เพื่อน อย่าตาย อย่าทำ support ผม โดนนะ โดนนะ สวยครับ ได้กิกซี่ครับ อ้อยเรา โคตรตึง อ้อยซูพีมเนี่ย โอเค นี่ไง โดดช็อตเลยหรือเปล่า นี่ไง เอาเป้าลิงเนี่ย มันแหลมอ่ะ มันแหลมอ่ะ มันแหลมจัด จังหวะนี้ฟิกเกอร์แช่แข็ง เปิด ulti ยกสวน อ้าว แต่มันมีล้าง ยังไง ช็อตทางไกลก็ได้วะ นี่โดดใส่อีกที โอ้ย อมหน่อยเพื่อน สวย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  เกือบตาย เกือบตาย อุ้ย เกือบแห้งครับทุกคน รอตัวไม่ได้ ดีนะเพื่อน save ทัน ทำงานเราแห้งไปนานแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปทางด้าน Staff of Noon เลยนะ เจาะเกาะของเรานะครับ โอเค รีเลือดก่อนนะครับ เล่นแบบใจเย็นๆ สกอร์ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะเกมนี้ ก็พอเล่นได้นะครับ โอเค เอาได้ก็เอาครับ สวย เดี๋ยวเราได้แดงนะ แต่ ว่าจะช็อตนะดิ ตัดคีปไปก่อนนะ ไม่เป็นไร เอาอ้อยล่วง เอาอย่าเพิ่งเอา dark นะ อ้อยล่วงนี่ไง ตายดิ โอ้ย skill รีไม่ทันครับ ปล่อยไปครับ skill รีไม่ทัน ผมว่าเราสู้ไหวนะ ถ้าเราใช้เชิงดีๆนะครับ ไม่มี ลิงปะ นี่ไง เอ้า กิกซี่ โอ้ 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 โดนยอนรูดนี่ไง สวยครับ ทำดีครับยอน อู้ damage คนแรง เอานี่ไง กดแช่หลบไปหนึ่งทีครับ สวย โดนยอนรูดตายหมด จังหวะนี้ ขอละกันทูเลน โอเค สวยครับ double kill นะ จบเลยดีกว่า ไม่เอาแล้ว dark จบเลย จบเลย โอเค จบไปแล้วนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะทุกคน โอเค เกมนี้ก็ยกให้ยอนเข้าไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน
Spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't.